พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่าน ukrit.s ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็ มีไม้ โครงสร้างอยู่ต้นหนึ่ง ดูรากแล้วก็ยุ่งเหยิงยุ่งเหยิง ผมดึงมาจาก พื้นเมื่อสักครู่นะครับก็วางไว้ นานมาก จนรากเขาทะลุออกจากก้นกระถางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม้ดังกล่าวก็คือ ต้นไกร ยาวไปเลย นะฮะพื้นตั้งไม่ได้แล้วกระถางรากทะลุออกมา ก็เป็นต้นไกรที่ ผมตัด เป็นท่อน นะครับแล้วก็ชำไว้ ในกระถางพลาสติก ก็เป็น สามลำสามง่ามแบบนี้ รากเขาออกมาแบบนี้แล้วก็ จะต้องหา เรื่องเล่นนะ <laughs> แต่จะเล่นแบบไหน ยังไงนี่ก็เดี๋ยวต้องหาวิธีการเอารากเขาออกมาก็คงจะผ่ากระถางนั่นแหละ นะครับพี่น้องทุกท่าน เดี๋ยวขอเวลาจัดการตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องทุกท่านหลังจากจัดการกับเรื่องระบบรากของต้นไกรต้นนี้ไป ผมก็ มีตุ๊กตาปูนปั้นอยู่ตัวหนึ่ง ก็เป็น เจ้าเงาะป่า เป็นตุ๊กตาเก่า ผมก็เลยจัดการนี้เลยครับ นำ ไอ้ต้นไกรที่มีราก มาจัดการพันเขา แต่ก็ไม่ถึงกับพันแบบรอบนะฮะ ก็ไปตามทรงของรากที่เขามีอยู่ ก็มีรากอยู่ สามสี่ เส้น ก็จับมาพันมาเอี้ยวลำตัวของ เจ้าเงาะป่าต้นนี้ไว้ ก็ไม่ถึงกับ อืมจัดรากเป็นระเบียบอะไรนะฮะ ก็ ทำเป็นแบบ เป็นอิงธรรมชาติไป นะสมมุติว่าเป็นไม้ เกาะหินเกาะปูนอะไรก็ว่ากันไป ส่วนกิ่งเมื่อกี้มีสามผมก็ตัดออกไป หนึ่ง ก็เหลือแค่สองตรงจุดนี้ เดี๋ยวก็จะทา น้ำยา เร่งเปลือกบริเวณแผล นะครับ รากนี้ผมก็ใช้เนี่ยนะครับ เชือกฟางแล้วก็เศษผ้า มาดึงมามัดรัดเอี้ยวเข้าไว้ แล้วก็จัดวางไว้ในตะกร้าที่เป็นรูๆรองด้วย ไอ้กระถาง กระถางดินดินเผา เดี๋ยวก็จะใส่ดินลงไป นะฮะใส่ดินลงไปแล้วก็รดน้ำก็ให้มีน้ำอยู่ใน กระถางรองน้ำตรงนี้เพื่อให้มีความชื้น ต้นไกรนี่เท่าที่ผมเลี้ยงมานี่อึดนะฮะอึดทน ค่อนข้างที่จะตายยากนิดนึง นะครับรากเขาก็เป็นลักษณะรากอากาศ มีหากินไป ไหลไปตามพื้นที่มีความชื้นประมาณลักษณะแบบนี้ ไอ้รากที่เส้นโตๆผมก็ตัดเบรกไปแล้วครับอยู่ตรงนี้ เส้นเล็กๆก็ปล่อยไว้ก่อน ก็นี่แหละครับ เรื่องราวของการ ฝึกหัดทำไม้บอนไซไม้วัตถุดิบที่มีอยู่อีกหนึ่งต้น ต้นนี้ก็ ว่าด้วยเรื่องของการ ทำเป็นไม้เกาะตุ๊กตากันแล้วกันประมาณนี้นะครับฟรีฟอร์มเหมือนเดิมครับ ไม้โครงสร้างไม้หัดซ้อมมือของอุกฤษต้นนี้ ก็ทำเสร็จแล้วเดี๋ยว นำมาแบ่งปันในภายหน้า ว่าด้วยเรื่องของการอัปเดต status ของเขา เลี้ยงกันไปยาวๆขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามารับชมรับฟัง เรื่องราวแบ่งปัน ตามแบบฉบับมือใหม่ Ukrit.s ทรัพย์มีคนนี้ท้ายนี้เอ่ยคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับผม